สวัสดีครับ วันนี้มากันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับรีโมท Tandem นะครับ Tandem Frsky Tandem นะครับ X20 นะครับผมนะ เป็นระบบ ETOS นะครับ ตัวนี้ก็ setup กับ Freewing F14 นะครับผม F14 เป็น Twin Duct นะครับ Twin Duct ก็ ตอนนี้ setup เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี aileron นะครับ aileron ที่เขาจะ mix กับตัวหางด้วย นะครับ aileron นะครับ elevator flap นะครับ flap 2 step นะครับ แล้วก็ สามารถพับปีกได้นะครับ พับปีกก็ นี่นะครับ ตั้งไว้เป็น2 step เนาะ นะครับ แล้วก็พับล้อจะอยู่ข้างล่างนะครับ พับล้อนี่จะมีอาการหน่วงนิดนึงหมายความว่ามันจะ มีบานพับ นะครับ บานพับอยู่ทางด้านหน้า นี่กลางล้อนะครับ จะเห็นว่าล้อก้าวออกมาครับ ปิดนะครับ ปึ๊บ บานพับก็จะช้านิดนึงนะครับ เพราะนั้นเวลาที่เรา จะ landing เนี่ยต้องเผื่อเวลาในการกางล้อนิดนึงนะเพราะเวลาเรากางปั๊บเนี่ย มันจะช้าตรงบานพับนั่นแหละ นะครับ บานพับเปิดสุดปุ๊บ ล้อถึงจะกาง นะครับนี่เรียบร้อย นะครับ ล้อเลี้ยวได้ปกติ ครับ ตัว duct นะครับ อันนี้ผมใช้แบตเตอรี่เก่านะ มีอยู่ 22 โวลต์ เนี่ยนะครับ ก็ติดเรียบร้อย นะครับ อันนี้รีโมทนี่ก็ ยังไม่มีรูปใส่ ยังไม่มีรูปใส่ผมก็เอารูปของ อะไรนะเอ็กต้าใส่ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เซตไว้ให้เป็น timer 1 2นะครับ แล้วก็โชว์เป็น RSSI นะครับ RSSI ก็คือค่า ความแรงของสัญญาณนะครับ ที่ตัว receive ส่งมา receive เป็น2ระบบนะ ตัวนี้ receive เป็น TDR10 นะครับ จะเป็นระบบ 2.4 และ 900 นะครับ มันจะมี3เสานะ จะมี3เสา นะแล้วก็ Telemetry เดี๋ยวนะ telemetry ไหน เดี๋ยวนะ นี่ครับเนี่ย มันก็จะมีรายงานขึ้นมานะครับ คราวนี้ค่าพวกนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเซนเซอร์ด้วยเนาะ อันนี้เป็นเซนเซอร์ ที่จากของตัว receive นะครับ มันก็จะบอกค่า dB RSSI นะครับ 2.4 ส่งกลับมานะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ 5.5.07 นะครับ แล้วก็ RSSI 900 เมกนะครับ 100 dB ที่ส่งกลับมานะครับ มันแรงเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ใกล้นะครับ ถ้าอยู่ห่างออกไปมันก็จะลดทอนกันไปตามลำดับนะครับ RSSI ก็คือเป็นค่าความแรงของสัญญาณนะครับ VFR นี่ไม่ทราบกันว่าค่าอะไร เดี๋ยวต้องมาดูในคู่มือนะครับ ข้างหลังก็จะบอกนะครับว่าเป็น internal module นะครับ 2.4 900 อย่างเงี้ยเขาจะบอกไว้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ เพราะนั้น ตอนนี้ Frsky ตระกูล Tandem นี่นะครับ เป็น X20 นะครับ แล้วก็ X18 นะครับ มันก็จะมีในซีรีส์ของตัวธรรมดาตัว S แล้วก็ตัว SE นะครับนะฮะ ก็ อุ้ย <laughs> ฝาด้านหลังมันไม่ได้ล็อกนะครับ นะก็เขาเรียกว่าอะไร รุ่นใหม่มาแรงนะครับ ไฟอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับผมย้อนแสงนะครับ รุ่นใหม่มาแรงสำหรับ สายเครื่องบินนี่แบบอย่างดีเลยนะครับผมนะฮะ ข้างหลังนี่สามารถใส่โมดูลเพิ่มได้นะ เนี่ยฝาที่มันหลุดไปเมื่อกี้ใส่โมดูลเพิ่มได้นะครับ จะเป็น multi protocol อะไรก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนรายละเอียดนี่ของรีโมทก็ลองไปหาชมดูได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเยอะแยะ นะครับ หน้าจอนี้ข้างบนนี้ก็จะบอกเหมือนกันนะว่าค่า dB เท่าไหร่นะครับ แรงดันแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็นค่า standard ที่เขาให้มาอยู่แล้วนี่ครับกับรีโมท Frsky Tandem นะครับ X20 ตัวนี้นะครับผม เอาวันนี้มาให้ชมกันนะครับ เตรียมส่งงานแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย